สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอธิชาสมนาศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟร์โมสอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหกเลขที่ยี่สิบสองค่ะ ครูกรณีบุญสุดค่ะ วันนี้จะมาทำปืนก้านกล้วยค่ะ นี่ค่ะปืนก้านกล้วย เดี๋ยวเรามาดูวัสดุที่ต้องใช้กันนะคะ อันนี้คือวัสดุที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะใช้มีดนะคะเฉือนก้านกล้วยนะคะ ให้เป็นช่องเป็นช่อง ช่องละเท่าๆกันนะคะ จะได้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะคะ นี่นะคะ ดังมากเลยค่ะ หลักการวิทยาศาสตร์ก็คือวัสดุที่มากระทบกันทำให้เป็นเสียงต่างๆ อย่างเช่น ปืนก้านกล้วยก็เป็นเสียงปืนค่ะ ขอบคุณค่ะ